สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมนะคะ มาดูกันว่าข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้ณเวลานี้นะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้นะ ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ถ้าคุณมีคนอยู่ในใจนะข้อความจากเขาถึงคุณ ใครคนนั้นนะคะ เดี๋ยวขอดูคำใบ้จากไพ่นิดนึงแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คนที่มีรอยสักนะคะ แล้วก็มีราศีพฤษภ ราศีกัน ชาววันอาทิตย์วันจันทร์นะคะ มีคนที่เจาะหูด้วย ผมหยิก เมษสิงห์วันเสาร์วันศุกร์นะคะ ผมธรรมชาติ แล้วก็ตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา อักษรย่อนะคะ ชื่อเล่น ชื่อจริง นามสกุล ก็ได้เช่นกันนะ ข้อความจากเขาถึงคุณ มีอะไรบ้างนะขอดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วกันว่าเป็นในประมาณไหนนะ อืม คุณทั้งคู่รักกันนะเนี่ย เหมือนยังไม่ปล่อยมือกันอะเหมือนเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะ โอเคโอเค นกรู้สึกว่า พลังงานนะที่เห็นก็คือเป็นในลักษณะที่รักกัน แต่มีใครบางคนไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความรู้สึกว่า ว่าเนี่ยคือความรัก ไม่ใช่หรอก ฉันไม่ได้รักเขา อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ความรักหรอก อะไรอย่างเงี้ย อืมคือต่อต้านความรู้สึกของตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แต่จริงๆแล้ว รู้สึกดีมากเมื่ออยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าเป็นคนที่เฝ้ารอมาตลอด เป็นคนที่ปรารถนามาตลอดนะคะ เออ แล้วก็เหมือนกับได้รู้ตัวรู้ใจตัวเองแล้ว แล้วก็อยากกลับมานะ ขึ้นไพ่สองเหรียญนะคะ อ่า จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะ อืมมาดูกันว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ คืออาจจะไม่ได้คุยกันแล้วอะ แต่ยังรู้สึกรักนะคะ เหมือนไปเจอกับคนที่เขาไม่ยอมรับหัวใจตัวเองอะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เหมือนเป็นคนรักอิสระนะคะ เออ มีความเป็น ตัวของตัวเองสูง ห้าไม้ คุณและเขาอะมี มีความแตกต่างกันนะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยเชื้อชาติ ด้วยภาษาได้นะคะ ศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนน่ะ รักนะ แต่ไม่กล้าที่จะรัก เพราะว่ามีอดีต กลัวนะคะ มี มีสถานการณ์ในอดีตที่ ทำให้เขาอะ ปิดกั้นตัวเอง ไม่กล้าที่จะรัก ไม่กล้าที่จะเดินออกมา จากตรงนั้น ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้ที่นกเห็นก็คือ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณนะ แม้ว่าคุณและเขาจะมีความแตกต่างกันมากขนาดไหน เมื่อเขาอยู่กับคุณ เขารู้สึกว่ามันมีความลงตัว มีความเป็นกันเอง เขาได้เป็นตัวเอง เขา เขาสู้กับความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยนะ ที่จะไม่รู้สึกกับคุณน่ะ เขาอยากบอกว่าเขาเคยมีอดีต เขามีความกลัว เขากลัว ความเสียใจ ความผิดหวังนะคะ ถ้าเกิดเขารักเนี่ย เขากลัวว่าเขาจะต้องแบบ ถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่กล้าที่จะมีความรัก เพราะอดีตของเขานะคะ เขาไม่กล้าที่จะคาดหวัง ในเรื่องของความรัก แต่เขาก็ อยากจะบอกว่าเนี่ย ทำไมอ่ะ คุณมีผลต่อใจเขาขนาดเนี้ย เนี่ย คุณดึงดูดให้เขาอ่ะ ออกมาจากตรงนั้นได้อะ คุณทำให้เขารักได้อะ เขามีกำแพงนะ คนคนนี้ เขาสร้างกำแพงไว้อย่างสูงเลยอะ แต่คุณสามารถทำให้เขารู้สึกได้แบบมากมายจริงๆนะคะ ข้อความจากเขา คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เนี่ยเขาว่ามีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขา เขาไม่เคยรู้สึกกับใคร เขาไม่เคยสนใจใครเป็นพิเศษอะ เนี่ย มีแต่คนเข้ามารายล้อมเขาอะนะ มีแต่คนแบบปรารถนาเขา หรือเขามีโอกาสมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เออ เขาก็ไม่ได้รู้สึก อะไร ขนาดคุณนะเนี่ย ขึ้นไพ่ เดวิลนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้คือ เขาอยากจะบอกว่าทำไมอ่ะเขาถึงรู้สึกกับคุณได้มากมายขนาดนี้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึก ว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขาสูงขนาดนี้ เหมือนเขาตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณนะคะ มีพลังงานของชาวมังกรนะคะ คนวันเสาร์ได้นะ คุณและเขาอะมีความแตกต่าง แต่เป็นความต่างที่ ดึงดูดแล้วก็ เชื่อมโยงกันมากๆนะคะ เขามีความรู้สึกอาจจะแปลกใจ เขาอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดนี้ คุณทำให้เขาอยากเติบโต คุณทำให้เขา อยากที่จะดูแลคุณได้ คุณทำให้เขา อยากที่จะมีความรักที่มั่นคงนะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงทุกเพศนะคะ นะ ก็คืออาจจะมีการเรียก อ่า เรียกว่าเขานะ มัน เอ่อ คือจริงๆเขาหรือเธอก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คือเธอนั่นแหละนะ ก็ลองสลับเอาเองนะ ก็คือเธอนั่นแหละนะคะ ที่แบบ คุณทำให้เธอเนี่ย รู้สึก สงบ รู้สึกปลอดภัยที่จะรักอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คุณมีค่าเหลือเกินนะ คุณมีค่าต่อใจเขาเหลือเกิน คุณมีผลต่อจิตใจของเขาเหลือเกิน เหมือนมี แปดไม้เนี่ย เหมือนกับคุณชนะใจเขาไปแล้วอะ คุณได้ใจเขาไปแล้วนะคะ นะ เขาอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารคุณมา เขายังอยากที่จะเข้าหาคุณหรือพิชิตใจคุณได้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าโลกออนไลน์ได้นะ เนี่ย เขาไม่เคยรู้สึกพิเศษกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะ คุณแตกต่างเหลือเกิน คุณทำให้เขารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก คนอื่นไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ของเขาได้ อย่างที่บอกว่าเขามี อาจจะเป็น เหมือนคล้ายๆ เอ่อ เกราะป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเขามีพื้นที่ของเขาอะ เห็นไหม เขามีกรอบ มีพื้นที่ เขามีบริเวณของเขานะคะ เขาไม่ได้ให้ใครที่จะเข้า เข้าหาเขาได้ แต่คุณน่ะสามารถนะคะ สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกอย่างมากมาย คือเหมือนอาจจะทะลุกำแพงที่เขาสร้างเอาไว้ได้เข้าไป เออ เข้าไปในพื้นที่ของเขา เข้าไปในใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยที่นกรู้สึกได้ เขาก็เลยแบบ เออ เขาไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกกับคุณได้มากมายขนาดนี้ เขาพยายามที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธหัวใจตัวเอง อาจจะไม่ยอมรับนะคะ อาจจะไม่เชื่อความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ ทั้งๆที่รู้สึกแต่บอก อืม บอกตัวเองว่าไม่ ไม่ ไม่ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณมีมนต์อะไรบางอย่างนะคะ มนต์สะกด มนต์ขลังอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเขาอะ ที่เรียกร้องความสนใจจากเขาได้อะ คุณทลายกำแพงของเขานะคะ จากที่มันแบบสูงๆ มันอาจจะแบบ โอ้โห แทบจะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณใจดีกับเขาเหลือเกินนะคะ เขารับรู้ได้ว่าว่าคุณใจดีกับเขา คุณสนับสนุนเขาเสมอนะคะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเขาอยากจะกลับมาเป็นฝ่ายที่ให้กับคุณบ้าง เออ ให้คุณบ้างนะคะ หลังจากที่เขาเป็นผู้รับจากคุณแล้วนะคะ คิงเหรียญ พลังงานไพ่ใบนี้เนาะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ณ เวลานี้นะคะเขารักคุณอย่างมากมาย เขาหลงไหลคุณนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะพยายามที่จะแบบสงบนิ่งนะคะ พยายามที่จะแบบไม่ ไม่ทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะ แต่จริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่นะคะ เขาได้ เขาได้รู้ความรู้สึกของตัวเขาเองแล้วว่าเขารู้สึกกับคุณมากมายขนาดเนี้ย แค่เขาคิดถึงคุณเขาก็ยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเหมือนเป็นสิ่งมีค่านะคะ ที่ ที่เขาอยากจะครอบครองอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ เขาพยายามที่จะหนีหัวใจตัวเองเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีอีกาหรือว่าอะไรเนี่ย ก็มาแบบ โอ๊ย ก่อกวนหัวใจเขา ก่อกวนจิตใจเขา ก็คือเป็นเรื่องของคุณนั่นแหละนะ ที่แบบ โอ๊ย หนีไม่พ้นนะคะ <laughs> คือแบบว่าเขามีคุณอยู่ในหัวตลอดอะ เออ เขาไม่สามารถที่จะแบบหนีใจตัวเองได้อีกแล้วนะคะ ณ เวลานี้ก็คือ โอเค เขา เขาจะรวบรวมความกล้า เขามีความกล้ามากพอแล้วที่เขาจะรัก แล้วเขาก็จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติ นักเดินทางนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา เกี่ยวกับต่างชาติได้นะคะ อืม เป็นวิศวกรได้นะ เป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ขึ้นมาด้วย คนคนนี้ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ ดูแบบมีความลับ ดูไม่เปิดเผยตัวเองอะ่ะ อืม เก็บตัวนิ่งเงียบอะไรอย่างเงี้ย เก่งในเรื่องของการสื่อสารนะ เนี่ยอาจจะพูดได้หลายภาษานะคะ เออคุณทำให้เขาเนี่ย พร้อมที่จะสละสิ่งอื่นนะคะ สละคนอื่นๆ สิ่งอื่นๆ แล้วมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อ เขาพร้อมที่จะแบบ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาเคยยึดติดอะไรก็ตามนะคะ เขาอาจจะมองว่า เออ ความรักมันรักแท้ไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรเงี้ย เขาความเชื่อของเขาก็ได้นะ ที่เขาแบบจะสละความคิดอันนั้นออกไป หรืออาจจะเป็นตัวเลือกต่างๆของเขานะคะ ที่เขาจะสละออกไปนะคะ เอ่อ ความกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณแล้วนะคะ King of Cups เขารักคุณ เขารู้สึกกับคุณมากๆ เขาไม่สามารถที่จะคือคนคนนี้ อืม จะพูดยังไงดี เหมือนเขารู้สึกกับคุณ แต่เขาพยายามที่จะไม่รู้สึกเนาะ แต่ตอนนี้คือเขา เขาต้องการ เขาต้องการความรักครั้งนี้แล้วนะคะ เขาเชื่อเสียงหัวใจของตัวเองแล้วนะ คนคนนี้อาจจะอยู่ใกล้ทะเล รักแม่น้ำ ชอบธรรมชาติ รักสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม เนี่ย เขาพยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเรียนอะไรของเขาก็ตามที่ ที่เขาจะต้องทำ แต่เขาก็รู้สึกถึงคุณตลอดนะคะ ความรู้สึกของเขาอะมันมากมายนะ อะ นกคิดออกละ คือ บางทีอะคำพูดมันเยอะมากแล้วนกไม่รู้จะพูดออกมายังไงนะคะ คือไพ่ใบนี้เหมือนเขารู้สึกกับคุณมากๆ แต่เขาแสดงออกมานิดเดียวเห็นไหม คือแบบรู้สึกมากแต่โอ้ยแตะถ้วยนี้แค่นิดเดียวเอานิ้วแตะแตะสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับความรู้สึกของเขาที่มันมากมาย แต่เขาแสดงออกมาแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย เขา เขาไม่ ไม่แสดงออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ทั้งๆที่คุณมีผลต่อใจเขามากเลยนะ ทำงานอยู่ก็ยังคิดถึง ก็คือปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบช็อตภาพของคุณ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาอะ มันจะเข้ามาในหัวของเขาตลอด แม้ว่าเขาจะทำงานยุ่งขนาดไหน หรือเรียนก็ได้นะ ถ้าเขาเรียนอยู่ เออ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน คุณจะมีผลต่อใจเขามาก อืม เจ็ดเหรียญนะคะ เขาอยากที่จะกลับมา หรือเขาอยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันเติบโต เขาพร้อมละ พร้อมที่จะดูแล ที่จะแบบเนี่ย เหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะ พร้อมที่จะให้อาหารให้ปุ๋ย หรือว่าดูแลต้นไม้ต้นเนี้ย ให้มันเติบโต ให้มันมีรากที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีความพร้อมแล้วเช่นกันนะคะ คนคนนี้นะ เออ เขาพร้อมมากๆกับความรักครั้งนี้ เขาจะไม่หนีหัวใจของตัวเองไปไหนอีกแล้วนะคะ คนคนนี้นะ อืม เขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดูแลความรักครั้งนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อความจากเขาที่อยากจะบอกคุณในวันนี้ไพ่หนึ่งไม้นะคะ นกมองว่าเขาคิดเกี่ยวกับคุณมากมายเหลือเกินนะคะ เออ ไฟแห่งความปรารถนานะคะ ที่เขามีให้กับคุณก็เยอะมาก อืม คือคุณอยู่ในความคิดเขาตลอดอะคุณอยู่ในความคิดเขาตลอด คุณมีผลต่อความรู้สึกของเขามากมายนะคะ ใครก็อาจจะไม่รับรู้ความรู้สึกของเขาได้ คนรอบข้างก็ดูเขาไม่ออกนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ย โอ้โห ในหัวของเขานี่แบบมีแต่เรื่องของคุณนะมาดูข้อความเพิ่มเติมเนาะที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ประโยคต่างๆนะคะ มีอะไรบ้าง อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนามาก ทำเล็บมาใหม่ด้วยนะทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> เออ มาดูกัน เธอทำให้ฉันตกหลุมรักซ้ำๆนะคะ คุณเคยมองฉันในแง่ดีบ้างไหม อืม เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันบกพร่องตรงไหน เธอ เธอกับฉันคือพรหมลิขิตนะคะ อุ้ย เขาเชื่อเรื่องนี้ด้วยนะ อยากเป็นครอบครัวกับเธอตลอดไปนะคะ ขอโทษที่ฉันทำร้ายเธอ ฉันหึงหวงเธอมากที่สุด นี่ไง คนที่ไม่แสดงออกอะ ไม่มีสักวันที่จะไม่คิดถึงเธอ คิดถึงที่สุด ต้อง ต้องบอกว่าไม่มีสัก เอ่อ นาที ชั่วโมงที่ไม่คิดถึงเธอนะ นกมองว่าคุณอยู่ในหัวเขาตลอดนะ สำหรับคลิปเนี้ย ปล่อยอดีตที่เจ็บปวดนะคะ เหมือนเขาอยากมาเริ่มใหม่ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ย นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเขาจะสละทุกอย่างนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาอะไม่กล้าที่จะรักออกไปนะคะ อยากมองหน้าเธอทุกวัน เธอพิเศษต่อ ต่อใจฉัน อย่าโกรธนานนะดีกันนะคนดี ใต้สำรับล่ะ ไม่มีใครที่น่ารักไปกว่าเธออีกแล้วสำหรับฉันนะคะ อืม นี่ก็เป็นข้อความที่เขาจะอยาก อ่า เขาอยากที่จะบอกคุณในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ